สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ <coughs> ใน Toilet Tower Defense
คิดอะไรไม่ออกนะครับก็
ซึ่งผมสุ่มครั้งเดียวถึงแบบ
เชิญสปูนนะครับ
สุ่มครั้งเดียวแบบจริงๆอะ
สปูน
เดี๋ยวผมให้ดู ตรงเนี้ยคือผมสุ่มไอตัว 1% ได้ครั้งเดียวทุกคนครั้งเดียวอะคือผมเป็นคนดวงซวยที่พอมันเป็นกิจกรรมฮาโลวีนและดวงดีเฉยเลยนะแต่ผมก็อยากได้ตัวเงินอยู่นะ 10% 1% ก็ 0.1% ก็น่าสนใจนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองตัวใหม่กันนะทุกคน ผมลงคนเดียวเลยเอา
สรุปปลาอยู่นู่น
มานี่
โดนครับนี่
ประมาณนี้ คือมันจะมีโหมดใหม่ทุกแมปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวผมจัดการในเคลียร์พวกนี้ก่อนนะ เอาไงดี นั่นแหละ คือมันมีโหมดในการจับภาพเปิด
มาครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวเช้ากันก่อนนะครับ
มันก็จะมีตรงนี้
ข้าวก็มีหลากหลายง่ายๆเลย
แล้วก็ ผมจะไปถ่ายหน้าปกคลิปนะฮะ
น้ำตลาด กินกลางป่ากลางเขากันแบบนี้เลย
นี่สมมุติผมจะถ่ายหน้าปกคลิปก็กดตรงนั้นเลย
ปลาก็ถือว่าน่าจะกัดนะครับวันนี้เพราะว่าน้ำมันเยอะปลาก็น่าจะมีตัวแต่
ประมาณนี้
เราต้องหลบแหก่อนนะครับช่วงนี้
นะฮะ ซึ่งผมก็จะเอาออกเพราะผม
เดี๋ยวถ้าแหเขาเลิกหวานแล้วเราไปกินข้างล่างกันนะครับ
ใช้แค่หน้าปกคลิปเฉยๆนะฮะ
ไปครับทุกคนครับ
โอ้
อร่อยครับ หิวครับ ก็หิว พายเรือนิดๆหน่อยๆนะก็ได้เหนื่อยแล้วนะครับ
โอ้ทำไม
กินนะครับ กินครับ
ตัวผมมันดูโศกังอย่างเลย เดี๋ยวผมเอาไปดักอีกตรงหนึ่งนะ
โย โย
ซึ่งเดี๋ยวผมเอามาดักไว้ตรงนี้นะ
เอากินแล้วพี่อัดไม่ไหว
ตัวผมโศกังมากเลย
ให้แกมาเก็บนะ
Toilet Tower Defense นั้นนี่คือคลิปแรกของผม มาถึงก็เปิดเป็นอีเวนต์เลยฮะ เดี๋ยวผมทำ playlist นะ ผมตั้งใจจะทำ playlist อยู่ Toilet Tower Defense นะ ผมจะลองตัวใหม่ดู ผมเก็บเงินก่อนสัก400 เพราะว่ามันใช้400นะทุกคน มันก็ใช้เยอะอยู่แหละ โอ้โอ้โอ้
พูดถึงนอนตรงนี้เรื่อง
ไหวเปล่า เก็บตัวนั้น
แต่มันมีเกณฑ์
ก็พอใช้ได้ แต่ผมยังอยากลอง400 ตอนนี้ มีตัว 1% ดี ทำไมเวลาผมสุ่มปกติมันไม่ ผมได้ไม่ดี พอผมสุ่มแบบ
รับปล่อยนะครับเล็กๆแบบนี้
อีเวนต์ผมได้ดี 400 โอ้โคตรกว้าง นี่ยังไม่มีดาบ อุ้ยโจมตีโคตรแรงตั้ง500อันนี้แค่ ไม่อยากจะโม้20เอ้า แพ้เฉย เดี๋ยวผมเอาไปเล่นโหมด easy นะ เดี๋ยวผมเข้า easy เลย ผมบอกเลยนะว่าโหมดใหม่โคตรของโคตรยากเลย
ไม่เชื่อผมเหรอ 3 คน ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
ถ้าจะสุ่มมันสุ่มตรงนี้ได้นะ
ไปด้วยกันเลย
แป๊บหนึ่ง เรียบร้อย โอเคหมดแล้ว
ตัวที่ 2นะครับนี่
ผมจะลงอันนั้นดี ลงอันนี้แหละ ตัวอะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้จักอนิเมะเท่าไหร่นะฮะ ผมไม่ใช่ คนญี่ปุ่น เป็นคนอีสาน อีสานจ๋า เอ้า โอ้ยหา ความรักความเมตตาลงหมด easy ก็ได้ไม่เป็นไร จะให้หมด ผมจะดูนะฮะว่า โหมด easy จะใช้เวลาเท่าไหร่นะ มา ให้เงินมากี่ร้อยนะ เปิดมา ลืมแล้ว นะ วาง บิ๊ก ลาสสปีกเกอร์แมนไปก่อนหนึ่งตัวใช่300จริงๆด้วย
โดนะครับ นี่
มาเลยพวกกระจอก
กระสูบน้ำไหล
ซึ่งถ้าเราลง หลายคนหรือว่า2คนนะฮะ เลือดมันจะเพิ่มขึ้นนะ แล้วเราก็จะตียากขึ้น แต่ว่ามันไม่รู้เหมือนกันน่าจะ
เรียงกันแหครับตะกั่วบนหัว
เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อตัวใหม่เลย
เก็บผม
โอ้ผมว่าน่า damage น่าจะเป็น หลายอันเลย เฮ้ย มันเป็นใช้ขวาน โอ้
ได้มาอีกหนึ่งครับ
OMG นะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
คือ ถ้าผม
ได้ไหมครับ
สุ่มได้ ครั้งแรก
ได้3 ตัว4 ตัวครับ
แล้วผมเอาทิ้งมันก็จะไม่คุ้มค่านะฮะ ผมคงไม่หลอกคนดูหรอก
ลอยไหมครับอยู่ไหม
นะฮะ ตอนแรกก็จะโจมตีธรรมดาแบบนี้เลย ระยะโคตรไกล นะฮะ500 อัปเกรด บวกอีก500 1,000 โห อัพอีก แค่อัพเวลเดียวก็2,000นะเอ้ย 1,000นะครูทุกคนคิดดู โอ้ ถ้าเราอัปเกรด cooldown เหลือ1เหมือนเดิม แต่ว่า บวกมาอีก500ก็คือ 1,000 แล้วก็ ระยะนะฮะเป็น20 บวกขึ้นมาเป็น 2 ก็จะเป็น 22นะฮะ
ผมก็หวานครับปลาก็ยังกินอยู่นะครับ
อ่ะบวกไปเลยอูดอูดอูดแค่ขวาแล้วโคตรเท
เข้าห่วานปลาก็กินนะครับ
เชี่ยโคตรตึงเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดนแล้วครับหนึ่งตัวนะครับนี่
โอ้โห
กองโง่ๆนะครับ
เอาทำไมมัน คือ cooldown เนี่ยมันลบอยู่แล้วฮะ
ตัวครับกองโง่ๆโดนอีกแล้วครับ
0.2เนี่ยมัน
กองโง่ๆโดนอีกแล้วครับ
ลดอยู่แล้วฮะ แล้วก็อัปเกรดไปเลย
กินซุปนะครับ
1เรียบร้อย2 ขวาน
โอ้ตัวนะครับ
มันจะมีอะไรอีกเหรอ
โอ้น่าจะ
ขวานใหญ่เหรอใช่ไหม
ใช้เยอะไปเลยนะครับโอ้โห
โอ้โหดูท่าโจมตีสิ โคตรเท่มันเป็นระดับไหนนะผมจะดูก่อนนะ
เรียกพี่โชลงไปนู่น เรียกพี่โชลงไป
โอ้ 0.8 คูดาว 0.8 ลบไปอีก 0.3 โคตรตึงตัวนี้เอา ตัวนี้ใส่หมดไม่สนโลกใคร
ดีครับไม่น้อยครับดี ตบเด็กครับ
Big Speaker Man
ดีเพียบเลยนะครับ
น้อยใจ
เพียบเลย
เดี๋ยวผมนะฮะ ถ้ามันมีคำหยาบในคลิปนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะมีไหม น่าจะไม่มีแหละ เดี๋ยวผมผู้ติดตามขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะฮะ คือผู้ติดตามผมเนี่ย66คนแล้วนะ เมื่อเช้านี้ผมไปทำบุญมา โอเค อ๋อ มันเพิ่มตรงแขนตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงแขนตรงเนี้ยผมอัปเกรดไปแล้วเนี่ย ตรงแขนตรงเนี้ย โอ้โห 4,000 เฮ้ย 2,000 1,000 3,000 ตีทีเดียวตายหมดฝูงเลยนั่นน่ะ ลด 0.1 เหลือ 0.4 โคตรดี ตีก็ไว คูลดาวก็น้อย ระยะก็ไกล damage ก็เยอะ ว่าอยู่ทำไมมันเป็น 1% นะ 0.1% ก็น่าสนใจนะ 10% ก็น่าสนใจนะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช้ตัวเดียวเก็บหมดอะ ใช้ Last Speaker Man แค่ไม่กี่นาทีนะ ตอนนี้ผ่านมา3นาทีแล้ว เวฟ12แล้ว เร็วมาก ถือว่าตอนนี้ตัวเดียวช่วยได้ทุกอย่างเลย จะมีอะไรอีกถ้าผมอัปเดตมันอีก
โง่แล้วก็ได้เองนะครับ
ผมว่าถ้า ระดับปานกลางมันจะผ่านไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าน่าจะผ่านเพราะมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน เฮ้ยมาถ่ายรูปกันหน่อยดิ เฮ้ยหันหน้ามาทางนี้ ไหนขอดูภาพหน่อยปิดไปก่อน นี่โคตรเท่ดาวน์โหลดไปเลย อ๋ออันนี้มันแชร์ขอโทษ นะ 4,000 แล้ว อัปเกรด เอ้า มันจะคูลดาวน์ นานขึ้นได้ยังไง ระยะก็เพิ่มขึ้น บอสมาตัวเดียวเอาอยู่ผมว่า คือมันใช้เงินอัปเกรดแพงมากเลยนะ ซึ่ง <laughs> คุณดูตรง ผมเพิ่งสังเกต คุณเห็นหน้า ข้างหลังก็เชียร์ได้ นี่ คุณสังเกตตรงข้างหลังมันเป็นหน้าแชสนะ โอ้
ผลงานพระอาห้ามาแล้วนะครับลงปัก
ดาวจะไวไปไหน เงินก็จะหมดไวไปไหน
ได้เลยนะครับ ทีเดียวจอด
ตอนนี้ปรับหมดตั้งค่าอันนี้เล่นแล้วนะ โคตรเฟี้ยวเงาะ
เดี๋ยวขีดนะขีดนะ ขีดนะดูนี่ขีดนะ
เอ้า กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้โอเค
ไม่
นะ เวลตันเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ถ้ามัน 8,000 ตันไหมหรือว่าต้องใช้อีกหมื่น
โอ้นี่ก็สวย
นะ ตอนนี้คลิปยาว 11 นาทีแล้วไม่เชื่อเปิดดูเลย
โอ้นี่
ถ้าผ่านด่านนี้นะเดี๋ยวผม
ตามนะครับ
ไปปิดคลิปแล้วก็จะพาไปดูอะไรนู่นนี่นั่นนะ
อันนี้ผมเข้าคนเดียว
แล้วก็ต้องใช้เวลาตัดแล้วก็ต้องเอาใช้เวลาลงด้วย
โอ้ย
ตืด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 ทุบ
อืม
สงสัย ไปฝึกร็อกมานะก็เลยขนาดนี้
อืม เลือก
ตืดตืด ตืดตืดมันจะเพิ่มอะไรนะถ้าผมแบบ
นาคนไหนมาก็ระวังกันด้วยนะครับ
กดอัปเกรดนะ ยังคาอยู่ในใจ นะถ้ากดอัปเกรดไปมันจะเป็นยังไง
แบตเตอรี่ครับ
กดขายระหว่างได้ไหม
เดี๋ยวระวังหลุดระวังหลุด
อ๋อ เดี๋ยว เมื่อกี้บอสใช่ไหม เมื่อกี้บอสใช่ไหม เอา
ใหญ่อยู่
ยังไม่ได้ทันอัปเกรดเลย แบบนี้บอสกาลา
อยากตกจับ
นี่นะฮะกลับมาแล้ว
เลย กำลังตกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กินเรื่อยๆนะครับ
จะไปดูตรงนั้นนะว่าผมรับอะไรได้บ้างหรือยัง
เดี๋ยวบ่ายๆค่ำๆสักหน่อยเราตกปรากฏกันนะครับ
เพฟูดอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
ตัวหรือยัง
นะ
แต่ปรากฏมันรอดตายรอดตายขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ
ยังรับอะไรไม่ได้ ซึ่ง
เย็นๆครับตอนนี้
หนึ่งให้ครบ 1,000 มาเดี๋ยวผมพามาสุ่มตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้เลยนะฮะสุ่มตรงนี้นะฮะ
เรามาตกปรากฏกันดูนะครับในวันเนี่ย จะมีตัวหรือเปล่าแล้วก็ค่ำก็
นี่นะฮะ ตรงนี้เลย
ไล่ตกไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่าจะมี
ระดับสีเหลืองแล้ว
ใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่ถามนานะเขาบอกปรากฏรุ่นนี้อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเงาๆเลยนะครับ
ก็ จบกันเพียงเท่านี้ฮะ ผมอยากได้ตัวแดงนะฮะ
เราก็ต้องเลี่ยงเลย
ซึ่งผมได้ 1% มาครั้งเดียวแบบจบ เลยนะฮะ
เรามาทำข้าวกันนะครับ
สุ่มครั้งแรกนะฮะ ก็
ลาบ
บายบา
กับซุปก็
ย
ผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ปีกไก่